สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาส่องนะคนที่จากเราไปนั่นเองนะคะกับท่านที่เพิ่งจะเลิกกันได้ไม่เกิน3เดือนเนาะนะคะ อาจจะทะเลาะกันแล้วก็หายกันไปท้าเลิกท้าหย่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะงอนแล้วก็หายกันไปเลยทีนี้นะคะอยากจะทราบเหลือเกินว่าในเดือนเมษายนนี้เขาจะกลับมาหรือเปล่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงยังอยากที่จะคบกันไหมเขาจะมาง้อเราไหมประมาณนั้นนะคะกับการเปิดไพ่ก็จะเป็นสถานการณ์โดยรวมเพราะฉะนั้นจะเป็นแค่ความบันเทิงหรือว่าเพื่อเป็นแนวทางประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งสำรับนะที่จะเอาไว้ส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะว่าเขาคิดยังไงแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างนะคะหรือว่าท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาดูดวงส่วนตัวได้นะคะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะซึ่ง จะดูทั้งศาสตร์ยิปซีแล้วก็ดูในศาสตร์โหราศาสตร์สากลนะคะแล้วก็7ตัว9ฐานนั่นเองนะคะก็3ศาสตร์เลยนะจะได้ละเอียดกันไปเลยนะคะว่าปีนี้อะไรเฮงอะไรดีอะไรปังคนรักที่เข้ามาเนี่ยนะคะจะให้พลังงานแบบไหนดีหรือเปล่าใช่ไหมจะใช่เนื้อคู่เราบ้างหรือไม่นั่นเองนะคะ นะคะอย่าพูดเร็วนะ <laughs> ชอบติดพูดเร็วไงนะคะก็ จะพยายามช้าๆให้นะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะฟังไม่ทัน เข้าสู่เรื่องกันเลยแล้วกันนะคะกับไพ่หลักได้ไพ่1เหรียญนะคะ1เหรียญเนี่ยก็คือ สถานการณ์ลักษณะเหมือนกับว่าจะมีการง้อกันเกิดขึ้นด้วยนะคะอาจจะ กลับมาทำดีกลับมามอบ สิ่งดีๆให้กับเราก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกการดูแลการเอาใจใส่กันที่เขาเหมือนกับว่าจะแคร์เรามากขึ้นกว่าเดิมนะคะชาวราศีกุมเพราะฉะนั้นนะคะ มันจะมี ความคิดที่เขาอยากจะกลับมา อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีนะคะเอายังไงก่อนจะง้อยังไงอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเขาก็เรียงลำดับไม่ถูกนะคะไม่รู้ว่าจะพูด จะง้อจะอะไรยังไงก่อนแต่ในความคิดความรู้สึกทุกอย่างนะคะชาวราศีกุมคนของคุณนะหรือแม้แต่คุณเองก็อยากที่จะกลับไปด้วยเช่นกันนะคะจะมี การง้อจะมีการเขาเรียกว่าปรับจูนกันด้วยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ความรู้สึกแล้วก็ความเข้าใจกันด้วยนะคะซึ่ง อยู่ในช่วงไม่เกิน3เดือนนี้แหละนะคะเนาะพลังงานไพ่บางท่านก็อาจจะ เดือนเมษายนนี้เลยบางท่านก็อาจจะ เลยไปหน่อยนะคะพฤษภามิถุนายนยังไงก็ไม่เกิน3เดือนนี้ให้รอดูสถานการณ์นะคะว่ามันมีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะกลับมานั่นเองนะซึ่งตอนนี้นะคะใครที่โกรธใครที่แบบเป็นฝ่ายแบบอาจจะ เป็นฝ่าย ผู้ที่ถูกกระทำเนาะก็คือจะมีการเล่นตัวนิดนึงนะคะเพื่อที่จะคุมเกม <laughs> ประมาณนั้นมันจะมีในเรื่องของ ก็อยากที่จะให้เขามาง้อแต่ถ้าง้อแล้วเราก็จะไม่โอนอ่อนให้เลยนะฉันก็คือจะทำเป็นไม่สนใจเพื่อที่จะให้ฉัน มีอำนาจในการควบคุมเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้แหละไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้นะคะอาจจะเป็นเราก็ได้นะที่รู้ว่าเขาอ่อนให้เราแล้วเราก็จะพยายามคุมเกมเฮ้ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะที่จะมาง้อฉันอะไรอย่างเงี้ยจะเล่นตัวนะคะจะให้เข็ดให้หลาบประมาณนี้หรือเปล่าก็เป็นไปได้ด้วยหรือแม้แต่เราอยากที่จะ control ให้เขาแบบไม่กลับไปทำเหมือนเดิมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะว่าเขาคิดยังไงบ้าง หรืออีกหนึ่งนัยยะหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าบางท่านเนาะถึงแม้ว่าเขาจะ ออกมาง้อมาพูดจาดีหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่แต่เรารู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันก็สบายดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้เดือดร้อนที่จะแบบโหยหาเธออะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะก็ เหมือนกับว่าเราหาเวที่จะอยู่คนเดียวได้แล้วอะค่ะ คือเราเข้มแข็งขึ้นแล้วหรือเปล่านะคะก็เลยเขามาง้อเราก็เลยเฉยๆไปก่อนนะคะ มาขอส่องความคิดความรู้สึก ของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง บางท่านเนาะก็ออกแนวอยากจะโสดเนาะชาวราศีกุมบางท่านนะ มันสบายใจขึ้นแล้วอะค่ะจากการที่เราได้ห่างกันหรือเปล่าหรือว่าเราห่างกันนานแล้วจนเราทำใจได้หรือไม่นะคะเราอยู่ได้แล้วอะ ก็เลยไม่ได้โหยหาอะไรเขา แต่พอเราไม่โหยหาเขากลับ จะกลับมาซะงั้น The Death ถ้าคุณจะเลิกนะคะถ้าเขากลับมาง้อแล้วเรา ไม่เอาแล้วนะคะก็คืออย่าเข้ามาเลยนะคะ อย่าเข้ามาอีกเลยคือแบบมันหมด passion มันหมดความตื่นเต้นหรือว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะขึ้นอยู่กับตัวของชาวราศีกุมเองเลยนะเพราะว่าเขา เหมือนกับว่า จะเข้ามาง้อเราเพื่อที่จะดูเชิงว่าเราจะใจอ่อนให้เขาไหมจะยอมไหมแต่ถ้าง้อได้อะไรได้ก็คือจะไปกันได้แต่ถ้าเรายืนยันเสียงแข็งว่าฉันจะโสดฉันจะอยู่คนเดียวอันนี้เขาจะยอมคุณนะคะเขาจะยอมเลิกให้เด็ดขาดนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณแหละ กุมจ๋า ถามว่าเขารักไหมก็มีความรักอยู่เนาะมีความรู้สึกก็ยังมีเยื่อใยอยู่นั่นเองนะคะแต่เขาก็เป็นคนที่ง้อใครไม่นานเหมือนกันนะคะคือเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาจะมีสภาวะความนิ่ง ความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นผู้นำความเด็ดขาด ความชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของตัวตนของเขานะคะ และเขาก็คือเหมือนกับว่า จะไม่พยายามตื้อเราคุยกันแบบผู้ใหญ่แล้วโอเคถ้าในการเจรจากันการคุยกันครั้งนี้นะคะดูทรงแล้วว่าเราจะไม่เอาเขาเราจะตัดขาดจากเขาอันนี้เขาก็น้อมรับ ในสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วนะคะ เนาะ คนคนนี้เป็นคนที่ขยันและครอบครัวนะคะ รักบ้านรักครอบครัวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ เหมือนกับว่าในบางท่านมีการเขาเรียกว่าอยู่ไกลกันด้วยเวลาไม่ตรงกันด้วยนะคะก็ ทำให้สถานการณ์ความรักของเรามัน หรือว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นไปได้ยากอยู่เหมือนกันนะคะในเรื่องของระยะทางระยะห่าง ห่างเหินห่างไกลเนาะ The High Priest บางครั้งคนคนนี้เป็นคนที่มีสองบุคลิกไหม เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ใช่ เหมือนจะรักเราแต่เอ๊ะยังไงอยู่ๆก็หายไปหรือเปล่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมนะคะในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ยังได้คุยกันอยู่นะคะ ยังได้คุยกันอยู่เขามีโอกาสที่จะติดต่อกลับมานะคะ แล้วก็ จะคุยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆในความคิดของเขาอะค่ะ ประมาณนั้น แล้วเขาจะให้ความชัดเจนกับเราได้ไหมก็ยัง อ้าวเฮ้ยกลับมาแล้วก็ไม่ให้ความชัดเจนอยู่ดีแล้วเราจะไปต่อทำไมว่า นะคะ มันเหมือนกับว่าเขารอดูอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ประมาณนั้นแล้วเขาก็ยังไม่ได้กระตือรือร้นที่จะมีแฟนเป็นจริงเป็นจังมีครอบครัวขนาดนั้นนะคะบางครั้งเขาก็มัวแต่บ้างาน นะคะ เป็นคนที่รักอิสระรัก การที่แบบไม่ต้องถูกใครควบคุมอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วย เป็นตัวของตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยจนลืมความรู้สึกของอีกคนหนึ่งหรือเปล่านะคะ บางครั้งเขาก็รู้ตัวนะเขาก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองนะแต่เขาเปลี่ยนไม่ได้ เป็นการง้อที่แบบ ที่ไม่พยายามมากเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้ ยังไงต่อสำหรับเขา จริงๆนะคะเป็นการง้อที่ไม่พยายามทำความเข้าใจความรู้สึกเรา แบบจริงๆจังๆอะค่ะ ก็ออกแนวแบบ ง้อแล้วยังไงหรือจะต้องให้เราแบบใจอ่อนเลยอะค่ะประมาณนี้เขาถึงจะ คิดว่า มันไม่ตามเรามาก นะคะ กุมยังไงคุณจะเอาต่อหรือเปล่าคุณจะ รอเขาต่อไปไหม นะคะ ดูจากสถานการณ์ทั้งสองด้านแล้วเนี่ยนะคะทั้งสองฝั่งแล้วเนี่ยคือเขามาง้อนะ ก็ง้อ ก็จะคุย เหมือนกับว่าจะพยายามทำอะไรให้มันดีขึ้น แต่ถ้า เรายังมัวเล่นตัวเล่นตัวเล่นตัวแบบ พยายามหัวฟัดหัวเหวี่ยงที่จะแบบ เอาชนะเขาให้ได้มันจะมีช่วงที่เขาแบบถอยอะค่ะเฮ้ยดูทรงแล้วเราจะไม่เอาเขาจริงๆเขาก็จะถอยเลยอะเขาก็จะเลิกให้จริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นการเล่นตัวของเราถ้ายังอยากที่จะมีเขาก็ต้องพอประมาณหน่อยนะคะอย่ามากถ้าหนักมากเขาก็คือจะไปเลยนะคะ ยังไงต่อ กะจะเล่นตัวให้หนักๆสักหน่อยให้เข็ดให้หลาบสักหน่อยแต่เขาก็เป็นคนแบบนี้อะเนาะ ไปซะงั้นนะคะ นิสัยไม่ดีเลยอะ <chuckles> มันก็มีความเป็นเนื้อคู่กันอยู่นะมีความรักกันอยู่ในนี้มันเป็นในเรื่องของเวลาแล้วก็ระยะทางหรือเปล่าความห่างเหินความห่างไกลความไกลแล้วก็ในเรื่องของ ในเรื่องของฐานะทางสังคมไหมการเงินไหมเราอาจ จะมีใครสักคนหนึ่งที่ด้อยกว่าในเรื่องของฐานะนี่แหละนะคะก็มันเป็นอุปสรรคในเรื่องของความรักเราด้วยเหมือนกันนะคะ ใช่สิฐานะเราไม่ดีเท่าเขา เราไม่ดีเท่าคนอื่นอาจจะมีคนอื่นที่ดีกว่าเราก็ได้มันเป็นในการน้อยเนื้อต่ำใจในเรื่องของฐานะสถานภาพในเรื่องของการเงินด้วยนะคะก็เลยมันมีความยับยั้งชั่งใจเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้อยู่นั่นเองนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการเงินด้วย เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมนะคะคือยังไงล่ะ มันจะมีเราทั้งสองฝ่ายอะส่วนใหญ่นะจะเป็นการโฟกัสที่ในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินการสร้างพื้นฐานในเรื่องของการเก็บเงินน่ะอยากที่จะเป็นคนที่แบบมีอยู่มีกินสุขสบายมีเงินเก็บเยอะๆจนเราก็คือโฟกัสอย่างเงี้ยเหมือนกันก็เลยทำให้ต่างคนต่างโฟกัสในเรื่องของการเงินก็ทำให้ไม่มีเวลาให้กันหรือเปล่าก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ บ้างงานกันทั้งคู่ แล้วจะยังไงล่ะเรื่องความรัก นะคะ แล้วแต่เวรแต่กรรมแต่โชคชะตาแต่บุญแต่วาสนาเลยถ้าเขาใช่ก็คือมันจะเป็นไปเองเหรออะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เอาล่ะก็ไพ่เนื้อคู่ขึ้นอยู่นะคะ ก็ลอง ปล่อยไปตามเวลาเนาะ ให้เวลาเคลียร์ของเราถ้าใช่ก็คือใช่แล้วนะอะไรอย่างงี้จะเป็นอย่างนั้นนะคะถ้าเราวิ่งตามเขามากๆมันก็ไม่ได้คนนี้เขาคือจะไม่ชอบให้ใครไปกะเกณฑ์อะไรเขาวิ่งตามมากเขาก็จะ เบื่อเราได้นะคะเพราะว่านิสัยของเขาเป็นคนที่ขี้เบื่ออยู่แล้วด้วย อ่ะ ต่อ ถ้ากลับมาอย่างเงี้ยก็คือคุยกันเลยนะคะ จะยังไงนะคะ จะคบกันในทิศทางไหน ก็คือใช้โอกาส เนี่ยแหละที่เขา โทรกลับมาติดต่อกลับมานะคะ แล้วก็ถามเขาไปเลยว่า เฮ้ย จะอะไรนะคะ จะคบกันแบบไหน จะเป็นเพื่อน หรือว่าจะเป็นแฟนนะคะ แต่ถ้าจะเป็นแฟนก็คือเราต้องชัดเจนแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เราต้องยื่นคำขาดประมาณนั้นนะคะ ต้องคุยกันแบบด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ตรงไปตรงมานะคะ ชัดเจนเหมือนผู้ใหญ่ไปเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เดากันนะ เฮ้ย ตกลงยังไง ตกลงยังไง แต่ไม่ถามเขาสักที อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ เราจะไม่ได้คำตอบอะไรไง แล้วมันจะเป็นทำ เอ้ย แล้วมันจะเป็นการทำให้เราเสียเวลานะคะ สรุปแล้วนะ ชาวราศีกุมนะคะ สรุปแล้ว ได้คุยกันนะ แต่ทำไมชาวราศีกุมถึง มีในเรื่องของปมเก่า นะคะ ปมเก่า ความรู้สึกเก่าๆเดิมๆที่มันยังตอกย้ำอยู่ตลอดเวลา แล้วมันทำให้เราไม่ บางครั้งบางท่านนะคะ ก็ทำให้เราเหมือนไม่อยากที่จะไปต่อกับเขาอะค่ะ มันมีความโกรธอยู่ไหม มันมีความเสียใจลึกๆอยู่ไหมนะคะ ก็ยังรักแต่ก็ยังมีความโกรธ มีความเสียใจ มีความคับแค้นใจอยู่ด้วย ก็เลยทำให้ก้ำๆกึ่งๆตัดสินใจอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำอะไรไม่ได้นะ ก็ขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันเนาะ ชาวราศีกุมนะ ถ้าเขารักเขาก็คือ จะต้องพยายามมากกว่านี้ค่ะ อันนี้ในส่วนของเราเนาะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะ เอาละค่ะ ชาวราศีกุมนะ พอหอมปากหอมคอนะคะ กับคลิป2คนรักที่จากเราไปสรุปแล้วก็คือยังได้ติดต่อกัน แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะมาง้อนะคะ เนาะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ